สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมกับเชฟโรเลตโคโลราโดนะคะ คันนี้เป็นรถปี 06 ค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีปี 67 ราคา 129,000 บาทค่ะ ราคานี้ส่งฟรีไม่เกิน 100 โลนะคะ ทางด้านผู้ขายได้แจ้งรายละเอียดไว้ตามนั้นเลยนะคะทุกท่าน รถใช้งานขับขี่ได้ปกติค่ะ สีสันไม่สวยตีอาบน้ำตามในรูปนะคะ 60% ค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ไล่ข้างเทอร์โบ F55 ขับสบาย หม้อน้ำมิเนียม พัดลมไฟฟ้า ช่วงล่างดีค่ะ 129,000 บาทตามสภาพนะคะ รถเกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นมือหมุน ภายในเบาะมีตำหนิขาดนิดหน่อยตามรูปนะคะ สนใจคันนี้นะคะ รถอยู่แถวพระประแดงค่ะ ท่านสามารถติดต่อเข้าไปชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจได้นะคะ รถแอบซิ่งนิดๆนะคะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจดีที่สุด เพื่อประโยชน์ของท่านด้วย ทางแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ส่วนรายละเอียดและช่องทางการติดต่อผู้ขายเราใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ